สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง สิบสอง อันดับ Power Bank ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆ ในปัจจุบัน Power Bank มีความจำเป็นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสามารถสำรองไฟให้เรา ในยามจำเป็นเมื่อมือถือหมดแบต หรือแม้แต่แท็บเล็ต แล็ปท็อป คอมพิวเตอร์ ก็สามารถนำมาชาร์จไฟกับ Power Bank ได้ และในปัจจุบันเทคโนโลยีของ Power Bank ก็ไปไกลมากเลยนะครับ บางรุ่นก็สามารถจุไฟได้มากๆ หลายหมื่นมิลลิแอมป์บางรุ่นก็สามารถชาร์จแบบไร้สายหรือแบบ wireless ได้ แต่ที่สำคัญในการเลือกซื้อ Power Bank เพื่อนๆต้องดูว่า Power Bank เนี่ยผ่านมาตรฐานมอกด้วยนะครับ ถึงจะปลอดภัยกับผู้ใช้งานครับ ครับ และในปัจจุบัน Power Bank มีมากมายหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายราคา หลากหลายเทคโนโลยีการชาร์จ ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ มาเป็นข้อมูลในการทำคลิปวิดีโอนี้ครับ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด Power Bank ทั้ง สิบสอง อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆชอบ Power Bank รุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ และในปัจจุบัน Power Bank มีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายเทคโนโลยี ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด สิบสอง อันดับ Power Bank ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อันดับ สิบสอง Power Bank Robot รุ่น อาร์ ที สามสิบเอ็ด ความจุ สามหมื่น มิลลิแอมป์ครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่หลากหลาย และที่สำคัญราคาไม่แพงและมีคุณภาพดี Power Bank รุ่นนี้ได้มาตรฐานมอก ดีไซน์เรียบหรูดูกระทัดรัดและสวยงาม มีช่องเสียบไมโคร Type C และ ยู เอส บี หัวชาร์จแบบเร็ว สิบแปด วัตต์ กระแสไฟสูง สาม เอ รองรับการชาร์จเร็ว ชาร์จเต็มภายใน เก้า ชั่วโมง มีระบบป้องกันอุณหภูมิ ป้องกันขั้นตอนการชาร์จโดยอัจฉริยะ คัดกรองกระแสไฟฟ้าที่เหมาะสมสำหรับอุปกรณ์ รับประกันยาวนาน หนึ่ง ปีเต็ม ใครที่ชอบของดีราคาไม่แพงก็จัดแบรนด์นี้ไปเลยครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ สิบเอ็ด Power Bank iMe รุ่น เอ็ม สามหกเก้า ความจุ สามหมื่น มิลลิแอมป์ครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีสินค้าหลากหลายมาก และมีความโดดเด่นน่าสนใจ และมียอดขายที่ค่อนข้างสูง โดย Power Bank รุ่นนี้มีความครบเครื่อง มีฟังก์ชันที่หลากหลายใช้งานได้หลายแบบ โดดเด่นที่สายชาร์จในตัวพร้อมพอร์ตที่หลากหลาย รองรับทุกรุ่นในปัจจุบัน และที่สำคัญสามารถชาร์จได้หลายเครื่องในเวลาเดียวกัน กระแสไฟสูงสุด ห้าถึงหก โวลต์ สาม เอ รองรับการชาร์จเร็วแบบ Quick Charge มีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการทำงานและปริมาณความจุของแบตเตอรี่ มีพอร์ต ยู เอส บี สอง ช่อง Type C หนึ่ง ช่อง และ Wireless Charge แล้วยังมีไฟ แอล อี ดี ใช้แทนไฟฉายส่องสว่างในยามค่ำคืนได้อีกด้วยครับ รับประกันการใช้งาน หนึ่ง ปีเต็ม ใครที่ชอบความครบครัน ชาร์จได้แทบทุกรุ่นก็จัดแบบนี้ไปเลยครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท อันดับ สิบ Power Bank Ugreen ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์คุณภาพที่หลายคนไว้ใจ มีต้นกำเนิดมาจากแผ่นดินจีน ดีไซน์เรียบหรูสวยงาม ใช้วัสดุอย่างดี มีขนาดเล็กเหมาะแก่การพกพาเป็นอย่างยิ่ง ครบเครื่องด้วยพอร์ต ยู เอส บี และ ยู เอส บี ซี รองรับการชาร์จเร็ว และมีระบบป้องกันอุณหภูมิสูงเพื่อความปลอดภัย รับประกัน หนึ่ง ปี นับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยสิบห้า บาท อันดับ เก้า Power Bank Xiaomi Wireless Charger Power Bank ความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ครับ เป็นอีกหนึ่งสินค้าคุณภาพจากแบรนด์นวัตกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศจีน โดยรุ่นนี้จะช่วยให้คุณหมดกังวลเรื่องลืมสายชาร์จได้เลย เพราะสามารถใช้เทคโนโลยี คิว ไอ Wireless Charging สิบ โดยรองรับทุกอุปกรณ์ที่ชาร์จไร้สายได้และสามารถชาร์จพร้อมกันได้สูงสุดถึง สอง อุปกรณ์ ผ่านการชาร์จปกติและระบบไร้สาย โดยจ่ายแรงดันไฟฟ้าได้เต็มที่ที่ สิบแปด วัตต์สำหรับ ยู เอส บี เอ แถมยังมีดวงไฟ แอล อี ดี ไว้บอกสถานะแบตเตอรี่ด้วยครับ ดีไซน์สวยงาม น้ำหนักเบา ขนาดเล็กกระทัดรัด ใครที่ชื่นชอบนวัตกรรมของแบรนด์เสี่ยวมี่ก็อย่าลืมจัดรุ่นนี้ไปเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท อันดับ แปด Power Bank Anko รุ่น Power Core สาม พี ดี ยี่สิบ วัตต์ ความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์แบรนด์นี้เป็นอีกหนึ่งแบรนด์คุณภาพ ด้านสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความหลากหลาย คุณภาพการใช้งานดี และให้บริการในไทยมากกว่า ห้า ปีแล้ว ดังนั้นมั่นใจได้เลย โดยรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีการชาร์จเร็วเอกสิทธิ์เฉพาะ สามารถชาร์จสมาร์ทโฟนได้ทุกรุ่น จ่ายไฟสูงสุดถึง ยี่สิบ วัตต์ ขนาดเล็กกระทัดรัด ดีไซน์สวยงาม ใช้วัสดุพรีเมียม เอ บี เอส แข็งแรงทนทานกระทัดรัดน้ำหนักเบา ผ่านมาตรฐานมอก.ประเทศไทยและมาตรฐานสากล มีระบบช่วยปรับกระแสไฟให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ที่รองรับเพื่อยืดอายุการใช้งาน และยังมีเทคโนโลยีควบคุมไฟอัจฉริยะป้องกันการลัดวงจรอีกด้วยครับ รับประกันยาวนานถึง สอง ปี นับเป็นอีกรุ่นที่ดูแล้วคุ้มค่ามากๆเลยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ เจ็ด Power Bank Baseus รุ่น หกสิบห้า ดับเบิลยู พี ดี ความจุ สามหมื่น มิลลิแอมป์เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีคุณภาพ และมีสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และ accessory คอมพิวเตอร์ที่มีความหลากหลายและได้รับความนิยม โดยรุ่นนี้สามารถจ่ายไฟได้ถึง ห้า พอร์ต รองรับทั้งสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และแล็ปท็อป มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทรงประสิทธิภาพในการชาร์จไว้หลายรูปแบบ และรองรับการชาร์จเร็ว และมีช่องจ่ายแบตเตอรี่ขาออกถึง ห้า พอร์ต โดยหากใช้เพียงช่องเดียวจะสามารถจ่ายกระแสไฟได้สูงสุดถึง หกสิบห้า วัตต์ และมีจุดเด่นการดีไซน์ที่สำคัญคือ หน้าจอกระจกกลมดีไซน์สะดุดตาที่ทำหน้าที่แสดงแบตเตอรี่คงเหลือ และจำนวนกระแสไฟเข้าออกครับ ใครที่ชอบความจุของ power bank เยอะๆ และสามารถจ่ายกระแสไฟได้แบบจัดเต็ม ก็จัดแบรนด์นี้ไปเลยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า บาท อันดับ หก Power Bank U b a o เอช ไฟ ความจุ ห้าหมื่น มิลลิแอมป์ครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์สินค้าที่ทำ Power Bank โดยเฉพาะ ซึ่งมีให้เลือกหลายรุ่นหลายขนาดมาก โดยรุ่นนี้เป็นรุ่น New Generation ที่สวยงามและได้รับความนิยม โดยพัฒนาดีไซน์ให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมตัดขอบ เพื่อให้สามารถตั้งวางตามจุดต่างๆได้ง่ายขึ้น รองรับการชาร์จเร็วสูงสุดที่ พี ดี ยี่สิบ วัตต์ สามารถใช้กับอุปกรณ์เสริม มือถือทุกรุ่นและโน้ตบุ๊ก มีระบบป้องกันการชาร์จไฟเข้า power bank มากจนเกินไป และป้องกันไฟไม่ให้หมดโดยสมบูรณ์จาก power bank ซึ่งถ้าหมดโดยสมบูรณ์แบตจะเสียได้ โดยมีพอร์ตต่างๆให้มาอย่างครบครัน และที่สำคัญได้รับมาตรฐานมอกด้วยครับ ใครที่ชอบ power bank เก๋ๆ ความจุเยอะๆแบบจัดเต็ม แบรนด์นี้ไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ ห้า Power Bank Dopo รุ่น พี สามสิบ ความจุ สามหมื่น มิลลิแอมป์ครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เน้นสินค้าทางด้าน Power Bank และ Accessory สายเสียบต่ออุปกรณ์ต่างๆ และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งรุ่นนี้มีความพิเศษที่หน้าจอบอกสถานะไฟ แอล อี ดี ที่มีความหรูหรา รวมถึงยังรองรับช่องเสียบสาย ยู เอส บี และ ยู เอส บี ซี ถึง สี่ ช่องด้วยกัน วัสดุทำจากสแตนเลสอย่างดี มีสีเรียบหรู สวยงาม ทนทาน รองรับการ recharge ให้สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตผ่านพอร์ต ยู เอส บี กระแสไฟสูงสุดที่ สาม เอ รับประกันการใช้งาน สิบสอง เดือน และได้รับมาตรฐานมอกอีกด้วยครับ ใครที่ชอบงานดีไซน์เรียบหรู ใช้ power bank แบรนด์นี้ไม่ผิดหวังเลยครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท อันดับ สี่ Power Bank Aukey รุ่น พี บี เอ็น แปดสาม เอส ความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ครับ แบรนด์นี้เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีสินค้าโดดเด่นทางด้าน power bank และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ต้นกำเนิดจากประเทศเยอรมนี โดยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคา และมีเอกลักษณ์ในด้านการออกแบบดีไซน์ ที่มีขนาดเล็กกลมมนจับถนัดมือ น้ำหนักเบา รองรับการชาร์จเร็วแบบ Quick Charge สามจุดศูนย์ เร็วกว่าธรรมดาถึง สี่ เท่า มีระบบป้องกันหลายชั้น รับรองว่าอุปกรณ์ต่อชาร์จของคุณจะไม่เกิดไฟรั่วไฟช็อต ความร้อนเกิน หรือชาร์จไฟเกิน ปลอดภัยแน่นอนครับ ได้รับมาตรฐานมอก.รับประกันยาวนานถึง สอง ปี ใครที่ชอบ Power Bank มาตรฐานยุโรป เยอรมันดี ก็จัดแบรนด์นี้ไปเลยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สาม Power Bank iWalk รุ่น Link Me สามสามห้าศูนย์ แอล Plus ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ เอาใจคนใช้ iPhone กันหน่อย กับ Power Bank ที่ใช้กับ iPhone เท่านั้น ดีไซน์แปลกใหม่สวยงาม ต้นกำเนิดจากประเทศเกาหลี โดยรุ่นนี้ถูกออกแบบมา ไม่ต้องพก ไม่ต้องใช้สายชาร์จให้ยุ่งยาก เพียงแค่เสียบก็สามารถชาร์จ iPhone ได้เลย แสนสะดวกสามารถนำไปใช้ได้ทุกที่ในการใช้งาน สามารถชาร์จแบตสำรองพร้อมๆไปกับชาร์จมือถือได้ มีระบบป้องกันไฟลัดวงจร ไฟเกินขนาดและร้อนเกิน รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม ได้มาตรฐานมอก.ใครที่ใช้ iPhone ต้องไม่พลาด Power Bank แบรนด์นี้ครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบสอง บาท อันดับ สอง Power Bank eloop รุ่น อี ดับเบิลยู สี่สิบ ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์บอกเลยว่ารุ่นนี้โด่งดังมากๆ มียอดขายที่สูงในโลกของออนไลน์ และสินค้าของแบรนด์นี้เน้นไปที่ Power Bank อีกด้วยครับ ดังนั้นมั่นใจได้อย่างแน่นอน โดยรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีชาร์จเร็ว Quick Charge สามจุดศูนย์ และมีเทคโนโลยีชาร์จเร็วอื่นๆอีกเพียบ ให้กระแสไฟสูงสุดที่ สิบแปด วัตต์ และสามารถชาร์จในแบบไร้สายได้ถึง สิบ วัตต์ ขนาดเล็กสามารถพกพาติดตัวไปในสถานที่ต่างๆได้ มีไฟบอกระดับแบตเตอรี่ในตัว และสามารถชาร์จพร้อมกันได้ถึง สี่ อุปกรณ์ มีพอร์ต ยู เอส บี สอง ช่อง Type C หนึ่ง ช่อง และ Wireless Charge ปลอดภัยด้วยมาตรฐานมอก.รับประกันยาวนาน สิบสอง เดือน บอกเลยว่ารุ่นนี้คุ้มค่ามากๆครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับหนึ่ง ได้แก่ Power Bank REMAX รุ่น RPP-20 ความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์บอกเลยครับว่ารุ่นนี้ฮิตติดลมบนจริงๆ และมียอดขายที่ถล่มทลายหายห่วงจริงๆครับ โดยรุ่นนี้มีความโดดเด่นที่การดีไซน์ที่ง่ายต่อการใช้งานจริง เอาใจคนที่ไม่ชอบเก็บสาย เพราะสามารถชาร์จได้จากขาเสียบที่ตัว power bank ได้ในทันที ตัวผลิตภัณฑ์ผลิตจากวัสดุ เอ บี เอส และโพลีคาร์บอเนตกันไฟ มีความคงทนต่อการใช้งานสูง มาพร้อมจอแสดงผลแบบดิจิตอลและสายชาร์จพับเก็บในตัว สี่ Output สอง Input สามารถใช้งานได้หลายเครื่องในแบตตัวเดียว รองรับการชาร์จแบบเร็ว และชาร์จแบบไร้สายได้ถึง สิบ วัตต์ มีช่องต่อสายชาร์จที่ครบครัน มีระบบป้องกันกระแสไฟเกิน ไฟฟ้าลัดวงจร รับประกันยาวนาน สิบสอง เดือน ได้มาตรฐานมอก ใครที่ชอบความสะดวกสบายไม่ต้องพับเก็บสาย และฟังก์ชันที่ครบครันก็จัดแบรนด์นี้ไปเลยครับ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบเก้า บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google สิบ ครับ เป็นไงบ้างครับกับ สิบสอง อันดับ Power Bank ที่ผมได้นำมาเสนอ เพื่อนๆใช้ Power Bank ยี่ห้อไหนอยู่หรือเปล่าครับ หรือกำลังจะเลือกซื้อ Power Bank ยี่ห้อไหน ก็อย่าลืมเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อกับเพื่อนๆทุกคนครับ ครับ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด Power Bank ทั้ง สิบสอง อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจ Power Bank รุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ หากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์ เราคือเพื่อนกันครับ เพราะใน channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย